ต่อมาครับเอาสองตัวนี้ขึ้น ตัวเดิมครับไม่ยอมขึ้นครับ ตัวขาวนี่ขึ้นไปแล้วนะ เชือกคล้องหัวดีกว่า
ใส่คอใส่เข่าก็ได้
อ้าวใส่เขาเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ดึงอย่างเดียว
ให้คนนี้จะล้างมือ ล้างเหลาเลยล้างเหลาเลย
ช่วยกันสาวพี่ช่วยกันสาวดีกว่า ช่วยกันอ้าว ทีนี้แหละทีนี้
พันด้วยนะ พันทีนึง เราเลย ไม่ต้องทำมันขึ้นนู้นแล้วมันขึ้น ถ้ามันขึ้นนู้นแล้วขึ้นไม่ต้อง
ไปแล้ว ไปสองแล้วครับ9แล้วครับ มันกลัวข้างบนน่ะมัน เดี๋ยวไล่มาอีกครับ
นี่ก็ช่องนี้เนี่ย
ฮะ
เนี่ยเปิดนั่นเลยครับเปิดอันนั้นมาเลย
แต่ก็คล้องเลยมันไล่สี่ตัวจะไล่ได้หรือ สี่ตัวจะไล่ได้หรือ
คล้องคอทีตัวก็ได้
คล้องเลยตัว
โอ้คล้องนานทำไม
ลากมันตัวเอาปล่อยไปที่ได้แล้ว
ได้ครับ จะให้พวกกำแพงช่างทีเดียวที่เนี่ยเอ้ยพวกร้านหอยช่างไปแล้วไม่รู้จะถอยลง
ทำไม
ช่างหัวรอไปแล้ว
เอาละ เอาจับของทีละตัวครับ
ไอ้นี่สายยัดท่านแทงล้วงไหมเนี่ย นี่ไปสาย
มันเป็นที่สายเลือดมัน ตัวนี้ครับ สายเลือดชัดเจนครับสายเลือดสูงจัด ชาโลเล่เลือดสูงนะครับ
ตาย แต่นี่ไปหาตาย
เนี่ยไล่ได้เนี่ยสองตัวไหมเนี่ย อยู่ใกล้เนี่ยขัดแป๊บเดียว
อันนั้นไหวหรือ
ตรงนี้15เดี๋ยวไปเติมนู่นอีกหนึ่ง15
ก็จะใส่
ฮะ
16
ไม่ต้องทาย15
เฮ้ยของสองเข่านี่ไม่ใช่เข่าเดียว
ไล่เลยบัง อยู่ตรงนั้นนะไล่เข้าไปเลย
อ้อมไปนู้นเลย
ไล่เข้าไปเลยนะ
ลุง
ประตูอยู่นั่นนะ
อย่าหล้นที่ว่านี้
เอา เห็นไหม
โลมันเล็ก
ดู โอ้โห
ดำนี่หนึ่งเนี่ยดำนี่ด้วยนะ
จำไม่ ไอ้หม้อเขาเรียกสีอะไรน่ะ
คอดำคอดำ แน่ไม่ใช่วะ
27มีป่ะ
ฮะ
27มีป่ะ
อะไร
ถามหาอะไรบ้าง
ฮะ
อะไร27คืออะไร
ที่27มีป่ะ
วันที่27มีไหม
เพราะว่าเดี๋ยวซากลงมาของป้าลำพึง
มีทุกวัน
ป้าลำพึงขึ้นตรงนี้มั้ง
บอกเขาป้าลำเพิ่งขายวัว497อยู่แล้วก็มีขึ้นเลยแหละ
เนี่ยไส้เปิ้ลมานั่นพวกนี้ ต้องมารังใหญ่
ฮะ
ไม่มีใครนั่นเลยวะ ตัวนี้คุ้มหมดเลยเนี่ยตอนนี้
ให้ต๋องคุมคนเดียว ต๋องก็ค้ำประกันเงินได้
ตั้งแต่ตัดผมทรงนี้มองคุมหมดเลย
แต่ว่า
ไล่ตูดไล่ตูดห่วงคุยบางนางห่วงคุย พันด้วยนะพันด้วยนะลูกพี่
เอา
โอ้เบาใจเย็น ต๋องเหมือนกันเลยว่ะเธอซ่าเหมือนกันเลยว่ะ ชื่อต๋องเหมือนกัน เอาเบา
เอาเดี๋ยว
มันจะลมอย่างเดียวข้างหัวนี่ ถูกคนจะลมว่ะ
ที่ตีนที่มันโดนไฟมันเป็นอะไรมากไหม
อะไร
หรือเป็นแค่ตีนหลัง
มันไม่โดนไฟอ่ะมันโดนไอ้นั่นบาดเอง
อะไร
ก็ขอบไอ้นั่นนี่ มันไม่โดนไฟมันโดนทางบาด
อีกตัวไปแล้วอีกตัวไปติดตัว
ตัวนี้ไปแล้ว
พอไหมต้องคอแย่
เมื่อเช้าเขาโดนกันอีกแล้วตอง
จี้
เอาตัวแพ้ตอน
อ๋อ งอขึ้นกลางของพี่แชมป์ไหม
แชมป์โดนแทง
อ๋อที่ว่าใครลงสตอรี่กลางหัวแล้วนะนึกว่าบนดอยน่ะ
โดนแทงวางแดด
วางแดดมีตัวดีๆครับ
อันนี้ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วใครไปตัดต่อเองเลยเหรอ
ทำเอง
ทำเองเลย
ทำเอง
โอ้โห
ทำลง iPad เครื่อง ไม่เอาอะไรมากลงเฉย
ผมนี่ไม่ไหวแล้วใครลูกน้องอ่ะ
ไม่รู้จะมาท่าไหนวะเนี่ย นู้น
แต่ตรงเสือด้านนู้นจุง
ดีได้แม็กไม่รู้ว่าไร
มา
ลงมาก็แพ้ก่อนก็ไม่
โดนแทงก็ยังต่อที่เฉยโดนแทงหิ้ว โดนแทงหิ้วกัน
โดนเฮ้ยก็แต่เฮ้ยก็ด่วนนี้แหละ
ใช้ด่วนนะงัว พวกไหนไม่รู้ พวกดอยเอาลงมาจากดอยอ่ะ พวกบันดาลแหละ ตรงนี้ใหญ่สองเลย
อ๋อเลยเล่นะ เป็นไอ้เล่ก็ได้เล่นิ่งนี่เลย
โอ้โห ไอ้นั่นนี่ดีเลย ไอ้ที่คล้องสะพายอ่ะ ไม้เกี่ยวสะพายอ่ะ
เอาที่เกี่ยวสะพายดีกว่าต้องเป็นคล้องไอ้เล่
มันมีสะพายตัวอ่ะ แม่ น่าจะให้อ่านมาแล้ว
มันหลุดรอด
เอาละครับหลุดรอดถอดถอยพม่าลีลา
นี่เอาไอ้นี่ลูกพี่รอนี่ตัวนี้ตัวนี้เราพอดีเกี่ยวนี่
ยักเอาหน่อย
อ๋อได้แข่งเหรอ
ไม่มันยัก น่ะ
ได้แล้วดู
เอาพี่เกี่ยวเลยลองเกี่ยวดิ
ปุ๊บมันไปเลยล่ะ
ฉลาด
แต่ว่ามันเป็นดำที่มันก้าวเนี่ยเดี๋ยว
ตัวใหญ่อะ มีชื่อว่าคอสตีตีดิน เดี๋ยวลองดิเด้อ
ระวังปลายคางนะลูกพี่ปลายคาง
ไม่
เข้าข้างดีกว่า เอ้ยอย่าจะได้แล้วจะได้แล้ว
นี่เดี๋ยวรอตัวนี้ดีกว่าเนี่ย
เอาเลยถ้าเอา
อืม เอาได้แล้ว
โอ้โห
ได้แล้วครับตัวนี้ตัวสวยตัวใหญ่ เฮ้ยฮึดกันอีก สู้กันอีก ไป
แต่วัวตัวนี้เป็นเชือก
เออ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วต้องไล่มันจนมุมได้นี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วเลาะไปแล้ว
ไล่ตามไปเลย
เลาะไปแล้ว
ไล่ไปด้วยกันเนี่ย
เออ
ตรงคนหน้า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 ดึงดึงแตะ
เอาไม่ได้พัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวไล่ไปใหม่ไล่ไปใหม่ แล้วห่างเชือกเข้าไปนั่นเลย ห่างเชือกเข้าไปกันละ
ไม่ดูกันมั้ง
ยืนดูเฉยๆว่ะ ยืนดูเฉยๆไม่พันไม่อะไรสักอย่างเลย เออ <laughs> ถือไม้
ง่าแกเตะกันแกเตะให้หลบแล้วยกขึ้นรถดีกว่า
เอาปลายเชือกไปไวๆเลยพี่เอาปลายเชือกไปเลย เอาปลายเชือกไปไวๆเลยไม่ต้องมองอะไรแล้ว เออไม่ต้องม้วนแล้ว อันแล้วก็ไล่ ไปลูกไป เออไป
ไปตรงนู้นเอาไม้มา ฝั่งนู้นน่ะ
เดี๋ยวทำให้ดูเออ
ค่าห้องเย็นเท่าไหร่นะพี่ดู
ล้านสอง ลูกวัวได้30ตัว
ที่ว่าทำเหมือนใจเอ๋
ดูสร้างนะสร้างได้30ตัว
ตัวนี้เหรอเหลือตัวนี้นะครับ
นี่มันเอาคอกละตัวสองตัวแล้วมันไม่ยาก คอกใหญ่ขึ้นไปแล้วคอกกลาง
เฮ้ย
เพื่อนเราเพื่อน
ตัวไหน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เนี่ย
อ้าวผมไม่วางแล้ว
พกเนื้อมามั้งไล่เข้าไหม ถ้าไล่เข้าอ่ะบัง พกเนื้อมาไหมเนี่ย ฮะ
มีลืมมา
โอ้โหลืมบอกอะ
วันนั้นพกมา
ว่านย่างเนื้ออะไรอะ
สามชั้นด้วย
ไม่หมูอะ
สามชั้นงัว
หมวยพี่
พื้นทองอ่ะ
งัวสามชั้นเนื้อสามชั้นงัวเป็นไงวะอ๋อ
พื้นทองนะ ต้องสามชั้น
นิ่มดีปะ
อาจจะเจอต้องสามชั้นเราไปจังโมแกแล้วก็กินไม่ไหวเลย
ระวังกันนิ่มดีนะพี่รอฐานกันเดี๋ยวรู้
เออ เอาไปเฮ็ดกันอีก มันไม่ใช่งานง่ายเลยครับวันนี้ครับ
มับมา
เข้าไหมน่ะ
มาสิ
มัฟสองเส้น
ตกเส้นนะน้อง
เป็นไงเล่าสองเส้นไม่เข้าสักเส้น
แต่ไม่เข้าสักเส้น
เลาะได้ไหมบางคิดว่า คุณพี่มาช่วยกันตรงนี้หน่อยได้ไหม เลาะเนี่ย ถือไม้ เออเจ๋ว ตรงนี้ <laughs> ไปมุดขาเขาอีก เลาะไปเลยเลาะไปเลยสู้กันอีก ถือไม้
ปล่อยนั่งรถเลย
ไป ไม่มองแล้ว
ไปอีกไป ใจเย็นใจเย็น
ไม่เข้าหรอก
ไม่เข้า
ยาก โอ้มันง่ายดีจะตายไป
คล้องคล้อง
โอ้มันละง่ายดีไม่ต้องไป
ไปตัวเดียวด้วยกันโอ้โห
วางเกือบเลยละ
ตรงไม้มันเข้าเราโดน
ไม่มีจุดหมายเลย เอ้าได้แล้ว
เอาห่างขวนมาเลยแล้วก็ไล่มาเป็นทีมเลย
เอาปลายไปเลยพี่เอาหางเอา บอกให้ก็
รับเลย
ไปครับไปครับ ดื้อจริง คุกเข่าไปเลยครับคุกเข่าไป ไปแล้ว ยังกี่ตัวเลย ยังอีก3ตัวครับเดี๋ยวมาใหม่ครับ อีก1ตัวครับจูง2คนเลยครับตัวที่14ครับผมตัวนี้อ้วนมาก สายพันธุ์ชาโลเล่นะครับ อ้วนจริงสงสัยแก่เดือน
พยายามยั้งไว้อย่างเดียวต้องยั้งไว้อย่างเดียว
ตัวนี้กี่เดือนครับลุง
ไหน
ตัวเนี้ย
หัวนี่6-7 เดือนอย่างนั้นแหละ
<laughs>
ตัวนี้ตัวเดียวนี่ เจ็ดตอนที่คือยังไม่นั้น790 800 ได้มาเลย
อ๋อ ครับครับ
ตอนที่ว่าผม ซื้อเข้านะผมออกมาระวังระวังระวัง
ครับ ตัวนี้
จูงออกไปมัดตัวเดียวจูงล่อเข้าฮักหัก
อ๋อมันห้าว
ห้าวโอ้โหห้าวต้องไปไว้ตัวเดียว
6-7เดือน
ไว้ถ้าแค่ข้างให้ได้ตัวเดียวเต็มเลย ได้ตัวเดียวเต็มเลย
ตามใจ
เอาได้อีกตัวหนึ่งเนาะ
นะ
อีกตัวเดียวอีก2ตัวแน่นนะ14แล้ว
มันใหญ่มากเลยลุง ไม่รู้รถตัวใหญ่นั้น
อันนี้800ได้กันแล้วกันขัดนิดรูก่อนนะไป
<laughs>
แดงใหญ่ เอาอะนั่นน่ะตัวนั่งแหละ นู่น
เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งครับ
นั่นเขาหัก
เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งครับ ตัวสุดท้ายครับตัวที่15 4,110 โล 4,110 หัวมันขัด หัวมันขัดกับเหล็ก ย้อนให้หัวมันตรงครับพี่หัวมันขัดกับเหล็กอยู่ ดันไว้ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วทีนี้ก็โอ้โห เอาขาด ดีดียังมีพวน เอาพวนขึ้นไปเลยพี่เอาพวนไปเลย เอาไปพวนไปเลย ดีนะยังมีพวนนะ ทุลักทุเลเหลือเกินครับพี่ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ ช่วยให้กำลังใจด้วยครับตัวสุดท้าย ตัวสุดท้องน้องสุดท้ายนะจ๊ะ ไปลูกไปไปเที่ยวเวียดนามลูกชุดนี้ไปเวียดนามนะครับ ชุดนี้ไปประเทศเวียดนาม ปิดท้ายให้เรียบร้อยก่อนครับนี่หันหัวจะลงท่าเดียว เดี๋ยวส่งให้ในแชทกันเลยนะเลขกิโล เรียบร้อยนะครับผม ฝากติดตามไว้เลยครับผมวันนี้มาขึ้นวัวอ้วนครับเริ่มไปได้บ้างแล้วนะครับ ตอนนี้จีนปิดนะครับไปจีนไม่ได้ครับไปเฉพาะในเวียดนามก่อนนะครับ ตอนนี้ราคาวัวอ้วนอยู่ที่102 บาทถึง103 บาทนะครับวัวใหญ่ๆครับ ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ